อ่าสวัสดีครับก็กลับมาพบกับ Arc TJX กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีทำยังไงให้คุ้นชินกับจอยมากยิ่งขึ้นนะครับทำยังไงให้เราสามารถฝึกจอยได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เป็นเร็วมากขึ้นนะครับ จริงๆต้องบอกเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยที่ไม่เคยเล่นจอยมาก่อน อาจจะต้องใช้เวลา สาม อาทิตย์นะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ เอาแบบทั่วไปและ average เลย เฉลี่ยเลยประมาณ สาม อาทิตย์นะครับ ถึงจะเริ่มเล่นคล่องขึ้นนะครับ อย่างผมเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่สมัย Play สาม แน่นอนอยู่แล้วผมเล่นจนชินแล้วนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าผมไปเล่นบน mobile ใช้นิ้วเล่นเงี้ยอ่ะผมก็ว่าผมก็ต้องให้เวลาตัวเองสัก สาม อาทิตย์ถึงเดือนนึงนะครับ สามถึงสี่ อาทิตย์เหมือนกันหลักๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะมาช่วยเกี่ยวกับส่วนของอนาล็อกในการควบคุมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกซ้ายอนาล็อกขวานะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยสองคนเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะว่าคุณจะต้องใช้ในการเดินในการเล็งนะครับผมส่วนเรื่องปุ่มต่างๆ ผมว่าน่าจะฝึกกันได้อยู่แล้วไม่ยากนะครับ ยิ่งเป็นปุ่มได้แล้วเนาะเพราะว่าถ้าเป็น touch เนี่ยมันจะเป็นแบบเรา มันจะไม่มีปุ่มอ่ะมันจะเป็นแบบเราก็ไปกดอะไรเงี้ยอืมนะครับหลักๆเนี่ยก็คืออยากจะสอนเกี่ยวกับทำยังไงให้เราสามารถสร้าง muscle memory นะครับกับนิ้วเรากับนิ้วโป้งของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเราจะสามารถทำตัวเองให้ชินกับจอยได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน มีเทคนิคอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันอ่ะสิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องทำนะครับ เวลาที่เราจะเล่นนะครับ เราต้องวอร์มนิ้วก่อนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราต้องทำให้อ่านิ้วเราเนี่ยหรือ muscle memory เนี่ยมันเข้ากับตัวจอยนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เราก็ต้อง warm up นิ้วก่อนนะครับ ก็หลักๆเลยเนี่ยที่ผมชอบทำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะเอานิ้วโป้งเนี่ยไปแตะกับทุกนิ้ว ไปแตะกับทุกปลายนิ้วนะครับ แบบนี้ครับผม เพราะว่านิ้วโป้งเนี่ยมันจะเป็นนิ้วหลักที่เราใช้ควบคุมอนาล็อกถูกไหมครับ ฉะนั้นเราก็อยากให้นิ้วโป้งเนี่ยเราเหมือนมีการ warm up อยู่ ทำอย่างนี้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งนะครับผม ทำไปเรื่อยๆ หรือแบบฝึกทำไปตอนที่แบบกำลังโหลดแผนที่หรืออะไรกำลังรอหน้าโหลดหรืออะไรเงี้ยครับกำลังรอเพื่อนอะไรเงี้ยครับ ก็นั่งทำไปนะครับผม ผมบางคนอาจจะมองว่ามันแบบเปล่าประโยชน์นะแต่ผมมองว่ามันแบบมันช่วยให้นิ้วโป้งเราเนี่ยมันแบบเขาเรียกอะไรมีการ warm up เกิดขึ้นนะนะครับนักกีฬาเนี่ยเวลาเขาทำทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีการ warm up ก่อนเล่นทุกครั้งครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับผมอ่ะด้วยความที่ Warzone Mobile เนี่ยไม่มี private match ที่จะทำให้ผมสามารถเข้าไปลองฝึกอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ผมอาจจะสาธิตในของจริงกันละกัน ผมเข้า multiplayer มานะครับผมก็เดี๋ยวหลักๆเนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้โห ดันเป็นด่าน shipment ซะด้วย จะได้ไหมเนี่ยด่าน shipment เนี่ย โอเค ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย crosshair นะครับ เขาเรียกว่า crosshair placement เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ คือผมเห็นบางคนเนี่ยก็คือจะ เอ่อ คนที่เพิ่งเล่นน่ะ ก็คือจะเห็นได้เลยว่าเวลา เวลาที่เราวาง crosshair บางทีน่ะ เขาก็จะแบบเอาไว้ที่พื้นอย่างเงี้ย หรือแบบช่วงแรกๆอะเนาะ ยังไม่ชินก็จะแบบเอาไว้ข้างบนอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้ว crosshair เนี่ย จริงๆอยากให้วางไว้ตรงจุดกึ่งกลางครับ เอาจุดที่มัน ที่มันอยู่ใกล้ศัตรูอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราเจอศัตรูเราสามารถหัน crosshair ไปที่ศัตรูได้ง่ายขึ้น เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ crosshair เอ้าแบตจะหมด แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็คือจริงๆถ้ามีโอกาสอ่ะ ด่านนี้มันค่อนข้างนัวไปนิดนึง อ่ะ ผมเข้าไปโหลดนี้กัน อ่ะ สมมติว่า สมมติว่าเราจะเล็งไปที่ลังนี้กับกล่องนี้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นโคมไฟตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ก็อ่ะ ก็อยากแนะนำให้ฝึก ฝึก ให้เราค่อยๆแพนกล้องเนี่ยไปสามจุดเหล่านี้นะครับ เอาให้ชิน อ่ะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม ช่วงแรกๆมันอาจจะมีแบบเวอร์ๆบ้าง แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวพอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเริ่มนิ่งขึ้นนะครับเนี่ย แพนไปเงี้ยสามจุด เอาให้ชิน พอเมื่อไหร่ที่ muscle memory มันทำงานแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะทำให้คุณเล็งได้ดีขึ้น ลากเป้าได้เนียนมากยิ่งขึ้น เวลาศัตรูวิ่งเนี่ย อืม มาทำไม <laughs> นะครับ เนี่ยก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะเริ่มจากแบบ hip fire ก่อน ก็คือแบบไม่ต้องเล็ง แล้วก็ค่อยมาเป็นอย่างนี้ เล็ง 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 แบบนี้ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ นะครับ มันจะทำให้เราชิน จริงๆ อย่างที่บอกอะ อ่า movement ภาคเนี้ยมันอยู่ที่การฝึกหมดเลย เราต้องฝึกใหม่หมดเลย แม้แต่ผมเองก็ต้องฝึกใหม่หมดเลยเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ก็คือเรื่องของการฝึกเล็งสามจุด ต่อมาเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการออก cover นะครับผม ก็คือเวลาเอาเราออกจากที่กำบังเนี่ยเพื่อไปเจอศัตรูเงี้ย อืม อย่างแรกเลยอย่างที่บอกถ้าคุณฝึกเรื่อง เอ่อ crosshair placement เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณ อ่า เอาเทคนิคมา เทคนิคเนี้ยมาใช้ได้เลย คือคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าศัตรูอ่ะมันหัวมันจะต้องอยู่ในเลเวลเนี้ย แน่นอนอยู่แล้วคุณก็ต้องเอา crosshair placement เนี่ยมันอยู่ในเลเวลนี้นะครับผม แล้วก็คือเวลาเล็งเนี่ย ถ้าสมมติว่าคนที่เพิ่งหัดจอยเนี่ย ผมจะแนะนำเวลาออกจาก เวลาออกจาก cover เนี่ย ก็อาจจะให้ออกในลักษณะนี้นะครับ จะเห็นว่า เนี่ยแบบเนี้ย เราให้ Aim Assist มันช่วย เนี่ยมันจะทำให้คุณยิงโดนง่ายขึ้นนะครับ แทนที่คุณจะแบบยืนเฉยๆใช่ปะ แล้วก็แบบพยายามนั่งเล็งอะไรเงี้ย อ่ะ ถ้าแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ เวลาเราเล่นจอยเนี่ย เราจะต้องใช้อนาล็อกซ้ายเนี่ยช่วยในการเล็งเสมอ อ่ะ อย่างผมจะออกไปตรงนี้ ผมว่า ผมว่าน่าจะมีคนเนี่ย จะค่อยๆออกไปเห็นปะ แล้วผมก็ค่อยๆดู ค่อยๆกวาด กวาดเป้าดูว่ามันมีศัตรูหรือเปล่าในระดับนี้นะ อืม ถ้าคุณออกไปแบบนี้ มีโอกาสแพ้กันไฟสูงมาก อ่ะ ถ้าคุณออกไปอย่างนี้แล้วคุณค่อยเล็ง มีโอกาสแพ้กันไฟสูงมากนะครับ เนี่ย ออกไปอย่างนี้ ป่ะ เนี่ย อ่ะ เนี่ย เราเราก็รอ ป่ะ พอศัตรูมันออกมาปุ๊บ เราก็สามารถกดยิงได้เลย ไม่ต้องไปเล็งเพิ่มแล้ว แต่ถ้าสมมติคุณออกไปอย่างนี้ มันก็มีโอกาสที่ศัตรูที่เขา ที่เขาเร็วกว่าเนี่ย จะชนะกันไฟคุณนะครับผม เนี่ย เห็นปะ เห็นปะ ผมแค่เล็งรอไว้อย่างนี้เลยเนี่ย แล้วผมก็ใช้นะนะ แล้วผมก็ใช้ เอ่อ เจ้าปุ่มอนาล็อกซ้ายช่วย โอ้ ขอบคุณมากเพื่อน เนี่ย ผมจะพยายามไม่ ไม่ใช้นี่นะ เพราะว่า Aim Assist มันทำงานไง อ๋อ มันมีปืน sentry gun ถึงว่าทำไมมันยิงโดนรัวๆ โดนยิงรัวๆ อืม ประมาณนี้ Crosshair Placement กับเรื่องของการใช้อนาล็อกซ้ายในการช่วยยิงสำคัญมาก เห็นปะ เห็นปะ ผมไม่ได้แตะเลย Aim Assist มันไปของมันเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังจากที่คุณเริ่มคล่องแล้วในที่ผมสอนไปข้างตอนต้นเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเวลาคุณจะออกจาก cover มันจะมีสองแบบ ก็คือออกแบบนี้ที่ผมบอกใช่ปะ เนี่ย ออกแบบนี้ ค่อยๆใช้อนาล็อก อนาล็อกซ้ายออก กับออกอีกแบบหนึ่งก็คือออกแบบเร็ว อย่างนี้กระโดดออก ก็คือถ้าออกแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่คุณจะโดน sniper เป่าหัวเอาได้นะครับผม พอถ้าเขาถ้าสมมติว่าเขาเล็งรออยู่ ก็เหมือนกับที่ผมทำอะเนาะ เออ แต่ว่าถ้าสมมติผมกระโดดออกไป เนี่ยเห็นปะ มันจะก็จะงง sniper มันก็จะมีโอกาสยิงเราได้โดนน้อย โดนยากมากขึ้นนะครับ ยิงมาสามตัว อืม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ หรือคุณจะสไลด์ออกก็ได้ แต่ผมว่าสไลด์ออกมันเสียจังหวะตอนก้ม สไลด์ออกเนี่ยมันมีประโยชน์เวลาที่ศัตรูฝั่งตรงข้ามมันใช้ปืนกลรอเราอยู่ แต่ถ้าสมมติว่ากระโดดออกอ่ะ มันจะได้เปรียบเวลาที่เรา ที่ที่ฝั่งตรงข้ามมันเป็น shotgun นะครับ มันมีโอกาสที่มันจะยิงนัดแรกวืด ถ้าสมมติว่า sniper ยิงนัดแรกวืดเมื่อไหร่เนี่ย โอกาสจะเป็นของเราทันทีนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับผม อืม ในการในการใช้จอยที่เหลือก็คืออยู่ที่ชั่วโมงบินเลย คุณจะต้องเล่นมันให้เยอะๆ แล้วก็อย่าท้อนะครับ ผมให้เวลาสักสามอาทิตย์ทุกคนทุกคนเลยนะ ผมทำได้พวกคุณก็ทำได้สามอาทิตย์เท่านั้นคุณเป็นแน่นอนถ้าคุณเล่นอย่างเงี้ยอยู่ทุกวัน ช่วงแรกมันอาจจะตายบ่อยๆหงุดหงิดอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็อีกอ่ะอีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่าสำหรับคนที่ชอบใช้ gyro นะสำหรับคนที่ชอบใช้ gyro ก็แนะนำให้ใช้เป็นจอย พี เอส ห้า นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจอย พี เอส สี่ มีเปล่าจำไม่ได้ เออ แต่ว่าถ้าใช้จอย พี เอส ห้า มันจะมี gyro คุณก็สามารถที่จะเข้ามาอ่าตั้งค่า gyro ได้เลยนะ รู้สึกว่า gyro มันอยู่ตรง gameplay นี้ อ่าปุ๊บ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  Parachute Auto Crouch Movement Camera Rotation นี่ gyroscope อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมปิดไว้เพราะว่าผมผมเป็นสายเก่า <laughs> ผมตอนที่ผมเล่นตอนนั้นสิบกว่าปีที่แล้ว ผมไม่มี gyro ก็เล่นแบบนี้จนชินละ ไม่อยากใช้ด้วย รู้สึกว่าใช้แล้วมันวุ่นวายดี อืม นะครับ ก็หลักๆประมาณนี้เลยครับ เวลาที่เราจะฝึกใช้จอยนะครับผม ต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะที่เอ่ออาจจะอธิบายได้ละเอียดไม่หมด เนื่องจากว่ามันไม่มีมันไม่มี private match อะผมก็จะต้องเข้าไปซุยเข้าไปนัวกับชาวบ้านเขา แล้วก็สอนไปเสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะครับ ก็ยังไงถ้าไม่ได้ยินหรือยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมอาจจะใส่ซับให้อีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นจริงกันดีกว่า อ่ะนี่นะครับ มาถึงก็ขว้างระเบิดแล้วนะครับ ก็เอ่อผมก็จริงๆก็อาศัยเรื่องของพวก map knowledge ด้วยแหละ ด่านนี้ผมก็จะชอบแคมป์อยู่ข้างบนนะครับ ถ้าไม่มีใครมาขัดขวางผม ผมก็จะยืนยิงอยู่ข้างบนอย่างสบายใจนะครับผม ก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเราก็จะได้ลองเห็นว่าตอนตอนที่เราเล็งระยะไกลมันเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกนะเรื่องของการใช้อนาล็อกซ้ายช่วยเนี่ยสำคัญมากนะครับ อาจจะขึ้นมาได้ยินเสียงจ้านะครับอ่ะมองหาศัตรูนะครับ ดูจากแผนที่ก็ได้ จริงๆอ่าคนที่เล่น Warzone ก็อาจจะไม่ต้องสนใจมาก เพราะอันนี้มัน multi นะครับ ก็อาจจะดูตอนผมใช้จอยเอาก็ได้ เนี่ยเห็นป่ะผม track ศัตรูเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเกิดจาก muscle memory เมื่อใดที่ muscle memory เรามาเต็มเมื่อไหร่นะ ในชั่วโมงนั้นอะไรเงี้ย คือเวลาคุณ track จากศัตรูเวลาศัตรูมันวิ่งจากซ้ายไปขวาเงี้ย ก็จะแบบง่ายละ Aim Assist มันก็ช่วยส่วนหนึ่ง แต่ว่านิ้วคุณนะก็ต้อง ต้องใช้เป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติว่า muscle memory มันยังไม่มาเนี่ย คุณยังไม่ชินเนี่ย ก็คือมันก็มีโอกาสที่คุณจะ ตามเลยเป้า หรือว่าแบบเล็งเร็วไปอะไรเงี้ยได้ มันก็จะเกิดความหงุดหงิดที่แบบว่ายิงไม่โดนนะครับ ต้องฝึกต้องฝึกจริงๆ ถ้าจะตอบแบบกำปั้นทุบดินก็คือ ทำไงให้เก่งทำไงให้เล่นจอยได้เก่ง ฝึก ฝึก อันนี้ผมก็อาจจะช่วยเสริมเทคนิคให้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ จริงๆ หลักๆ fps อ่ะมันก็จะคล้ายๆกับที่เมาส์แหละครับ ที่เราเล่นเมาส์นั่นแหละ มันก็จะมีในเรื่องของ aim flicking ที่ผมสอนไปเราหาจุด สาม จุดแล้วก็พยายามเล็งซ้ายกลางขวาซ้ายกลางขวาให้ไปเรื่อยๆ มันจะทำให้เราอ่ะ อ่ามี crosshair placement ได้ดีขึ้น แล้วก็เรื่อง crosshair placement ก็คือสำหรับมือใหม่ใหม่เลยที่แบบเพิ่งเล่นแม้แต่เกม fps นะครับ สมมติว่าเอาไว้ให้แฟนคุณเล่นเนี่ยแน่นอนแล้วว่า ต่อให้เป็นเมาส์หรือจอยเนี่ยแฟนคุณก็จะ เอา crosshair ไปไว้บนฟ้าบ้างหรือว่าบนดินบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบมือไม้มือใหม่เลย แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนที่อาจจะผ่านเมาส์หรือว่าผ่าน บนมือถือมาบ้าง หรือว่าเล่นบน เล่นบนมือถืออะไรเงี้ยมาบ้างเนี่ยก็อาจจะ ไม่มีปัญหาเรื่องของ crosshair placement ก็อาจจะต้องดูเทคนิคในเรื่องของการใช้อนาล็อกทั้งสองข้างอย่างเดียวนะครับผม อืมแล้วก็ไปทำ aim flicking เยอะๆนะ ไปทำ aim flicking เยอะๆก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยพอพอ อนาล็อกซ้ายอนาล็อกขวาคุณเริ่มควบคุมได้ดีแล้วเนี่ย ผมมองว่าอย่างอื่นก็คือสบายเลยอยู่ที่ชั่วโมงบินละ มันก็จะทำอาจจะทำให้คุณได้ไปได้ไวขึ้นนะครับไหนอันนี้ผมยิงไม่โดน รู้สึกว่า Call of Duty มันจะมีบั๊กแปลกๆ ก็คือเวลาเรายิงใต้พวกระเบียงใต้บันไดอะไรเงี้ย Aim Assist มันจะไม่มี แล้วเห็นมาพอ Aim Assist ไม่มีนี่คือนรกแตกเลย อันนี้ผมก็พยายามยิง แล้วเวลายิงก็อย่าลืมคุม recoil ด้วยนะครับ พอพอถึงจุดจุดหนึ่งคุณจะเริ่มคุม recoil ได้แล้วปืนบางปืนที่มันดีดขึ้นไปข้างบนอ่ะคุณจะรู้แล้วว่า คุณจะต้องนิ้วคุณจะจะต้องพยายามกด recoil ลงมา ก็เหมือนคนเล่นเมาส์อ่ะ เอาจริงๆให้ผมไปเล่นเมาส์ผมก็ ลำบากเหมือนกัน นะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเมาส์ ผมเล่นเมาส์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ จะชอบมือสั่นบ่อยๆอืม ได้มีโอกาสขึ้นมาอีกแล้วนะครับ มีคนมองหลังผมอยู่ โอเค ผมได้ Chopper Gunner แล้วแต่ยังไม่ใช้ เดี๋ยวขอก่อนรอรอให้โดนถอยกันเนี่ย อ่ะ เห็นปะเนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่ผมวืดๆบ้างบางทีไม่ใช่ว่าแบบ perfect เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอ่า setting ค่าจอยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะ อืมสำหรับ Warzone Mobile นะครับ ก็เราก็ต้องใช้เท่าที่มีไปก่อน ผมเชื่อว่ามันน่าจะอาจจะอัปเดตมากขึ้นนะในอนาคต แต่จริงๆ ผมมองว่าคนที่ใช้นิ้วเนี่ยก็คือใช้นิ้วโป้งเหมือนกัน ตอนใช้จอยก็ไม่น่าจะยาก อาจจะ สอง อาทิตย์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร เอาจริงๆ ผมค่อนข้าง respect เคารพคนที่ใช้ นิ้ว บน touch screen ได้เก่งๆนะคือแบบเฮ้ยคุณทำได้ไงอ่ะแบบปุ่มมันแบบมันไม่มีปุ่มอ่ะมันไม่มีแบบ ปุ่มเป็นชิ้นเป็นอันมันไม่มีปุ่มที่เป็น physical อ่ะแต่คุณสามารถรู้ได้ว่ากดตรงนี้กระโดดกดตรงนี้ reload กดตรงนี้วิ่งโดยที่ไม่มองมันอ่ะบางคนแบบทำให้มันแบบ transparent เป็นแบบต่ำเลยก็คือแบบเป็นแบบใสๆอ่ะโคตรเก่งอ่ะ น้องๆสมัยนี้ส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆนะที่เล่นเกมบนมือถือ โอเคครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมเกมจบอย่างไวเลย อืมเกมจบอย่างไวเลย โอเคก็ยังไงก็เดี๋ยวลองลองดูนะครับว่าว่าที่ผมสอนไปมันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนก็ มีอะไรอยากคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้เลยหรืออยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ถามมาได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเซตปุ่มผมมีคลิปวิดีโอเดี๋ยวผมลงให้ใน ในใน description นะ วิธีการเซตปุ่มมันจะมีวิธีการเปลี่ยนปุ่มอย่างเช่นไม่อยากได้ปุ่มกระโดดเป็นปุ่ม A อยากได้ปุ่มกระโดดเป็นปุ่มอื่นอะไรเงี้ยนะครับโอเคครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ Arc TJX Gaming ไปแล้วครับสวัสดีครับ